พี่น้องมึงคนขี่อัน มึงความสูงพี่น้อง ผู้เจ้าว่ามันจักสูงจักเมตรพี่น้อง ร้อยกว่าเมตรสองร้อยกว่าเมตรผู้เจ้าว่าพี่น้องมึง พี่น้องให้เมืองความสูงความยาวมันพี่น้อง ความสูงความต่ำมันลงมาพี่ เพิ่นจะย่างความสูง ความสูงพี่น้องความสูง เออ ใจสิขาดพี่น้องเอ้ยสูงแห้งโพดพุ่นนะ คอยลงมาคอยลงมาเห็นบ่พี่น้อง มันก็คอยหมุนลงมาคอยหมุนลงมา คนก็นั่งอดทนเต้นอยู่พุ่น อยู่พาเตอร์สแตนด้วยพี่น้อง ในเวียนนา ประเทศออสเตรีย ลงมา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  ฮอดพี่ นี่ฐานมันเด้อพี่น้องมึงฐานมันโหลดใหญ่ส่ำใดมึงเลย มึงเลยไม่น้อยไทยมึงสูง คนก็ขี่อุ่นต้นเอ็นเต้นอยู่พี่น้องเห็นบ่ เต็มเลยพี่น้องนี่ อุ่นต้นเอ็นเต้นอยู่เห็นบ่ มืดหลาย หยุดแล้วบัดนี้ ลงมาแล้วบัดพี่น้อง มันค่อยลงมาแล้วเห็นบ่
Lass machen.
ทุ ไปแล้วอันหน้าก็พอ ไปแล้วอันหน้าก็พอจะขี่แล้วพี่น้อง ก็อันหน้ากับมูพญาวัดกัง <laughs> ทุนี่ <laughs> คนลงแล้วพี่น้องอันหน้าไปซื้อตัวละ เนี่ยพี่น้องให้ว่ามึงไกลๆ มันมีจักอันพี่น้องให้มึงไกลๆนี่ อันหน้าไปแล้วอันหน้า อันหน้ามันสิไปแล้วอันหน้า
Geht man rein.
ตาตะเทีย มันนี่ไปซื้อตัวพี่น้อง อันนั้นสิใครนะอังก็ เออ อันนั้นตุใครนะอัง ลูกสาวสิมาขี่นี่แหละพี่น้องเอ้ย หมุนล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 ุนไปแล้วบัดนี้
Kannst du auf den
ไปแล้วพี่น้องอันน่าไปผู้เดียวเลยรอบนี้พี่น้อง รอบนี้รอบปิดใน <laughs> อันน่าไปผู้เดียว <laughs> ลูกสาวไปผู้เดียวพี่น้องรอบนี้ รอบนี้รอบเมา
Das ist ja klasse.
Da war bist du unterwegs? Allein, ganz allein? Ja, ist das
ได้ซุปเปอร์ เออ
Oh, Papa, Anna ist alleine.
ลูกสาวไปผู้เดียวพี่น้อง
Da muss ich durch.
รอบนี้รอบเมาเออ มุมมุมสูงสูงพี่น้องมุมสูงสูง ลูกสาวผู้เดียวเลยรอบปิดใน ลูกสาวอยู่เทิงๆอยู่ผู้เดียวเลย เออพี่น้องเอ้ยสูง มันจังได้จังกล้าขี่ผู้เดียวมันสีสีเป็นสีธงประเทศออสเตรียพี่น้องมันอยู่ผู้เดียวมัน เออ มีรถไฟนำเที่ยวพร้อมพี่น้อง อ้อมพาเตอร์สเตียนเลยพี่น้องรถไฟนำเที่ยว อ้อมอ้อมสวนพี่น้องสวนนี้ใหญ่ที่สุดเลยสวน พูนมันจะไปในสวนพี่น้อง เป็นไงวัดกลางกับหมู
Haben wir für meine Frau mal glaube ich, die Lesen und Und ab und zu kommt der Batzel Hirn mit zurück.
ลงมาแล้วพี่น้องลงมาแล้ว
Schatzi, gehen wir testen?
ก้อยลงมาแล้ว
Ha?
ลงมาแล้วบัดนี้
Schatzi.
<laughs> ขี่ผู้เดียวเว้นเว้นอยู่บน
Hi, hi, guck mal.
Da unde?
Bei jedem Eingang, hat er gesagt.
<laughs>
Na, da vorne. Da vorne ist er Tester. Komm.
Was ist wieder kaputt, oder?
Schatzi. Johanna, hi. Wir gehen uns schnell testen.
เนี่ยพี่น้อง เทสโอเค
Du musst springen!
Okay?
เดี๋ยว
Du musst springen!
Nu plecăm. Mami mi-a dus fac un test așa la...
อันน่าอันน่ามวนบ่อันน่า อันน่า มวนบ่
Hai, hai că mergem numai și venim înapoi.
<laughs>
Hai că venim înapoi la nena, da? Wir kommen gleich.
ยะ
Wir kommen gleich, wir werden
ยะ
Ja, wir gehen da langsam vor.
<laughs>
Und wie war's? Na? Ja.
Der, der Kinder geht nicht, was für. Die Kinder alles okay. ลงมาแล้วพี่น้อง ลงมาแล้ว